สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะที่จะซีลปากถุงหรือปิดปากถุงแบบนี้นะครับบางทีเราจะใส่น้ำตาลหรือใส่ข้าวคั่วหรือใส่พริกผงไปขายนะตลาดหรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะนี่ครับ วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะฮะนี่ครับแค่คุณมีไม้บรรทัดเหล็กๆแบบนี้นะเป็นแบบพลาสติกแข็งไม่ได้นะเป็นแบบไม้บรรทัดแบบพลาสติกแบบนี้ไม่ได้ต้องใช้แบบนี้อย่างเดียวนะ แล้วก็ใช้ไฟแช็กก็ได้หรือใช้เทียนก็ได้ประมาณนั้นเนาะนี่ครับผมพอดีผมมีเทียนนะ วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะนี่ครับง่ายๆครับผมนะใครๆก็สามารถทำได้ครับ นี่เป็นเนี้ยนี่ก็จับไม้บรรทัดแบบนี้นะดีดนี่ ครับแล้วก็จับตรงนี้ตรงๆนะครับ ครับ คุณจะเอามือจับก็ได้หรือว่าคุณจะวางท่าแบบนี้ก็ได้นะได้หมดครับผมนะ แล้วแต่ความถนัดนะครับได้หมดประมาณนี้ พยายามดึงดึงดึงอย่างนี้นะ พอตึงๆแล้วนะเราก็จะใช้เทียนแบบนี้ครับ เทียนนี้ลนแบบนี้ตรงนี้เลยฮะเรียนลนตรงมุมนี้นะเอาเหล็กนี่นะฮะ อย่าไปนั่นข้างบนนะฮะ แบบนี้เลยครับ พอเราก็รีดไปตามแบบนี้นะครับ นี่เลย นี่ครับ แค่นี้เรียบร้อยนะครับนี่เอง เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูครับผมนี่เอง ตรงนี้มันจะดูสวยด้วยนะครับ มันจะซีลแบบปิดดีสวยนะถ้าเกิดว่าเราเอาไฟแช็กหรือเทียนลนปิดแบบนี้เฉยเราไม่ได้ใช้ไม้บรรทัด มันจะดูแบบขยุกขยุยดูไม่สวยนะประมาณนั้นเนาะนี่ครับเดี๋ยวเรามาเทดู ไม่มีหกนะผมถือว่าใช้ได้อยู่ เวลาเราเอาไปของไปขายแล้วมันก็ดูสวยด้วยประมาณนั้นนี่ครับ ไม่มีตำหนินะฮะประมาณนั้นโดยไม่ต้องใช้ ไฟฟ้าหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับใช้แบบ ไฟแช็กหรือเทียนประมาณจุด ตามที่ช่างแขกบอกตอนแรกเนาะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่ จะปิดปากถุงซีลถุงเอาของไปขายแบบนี้นะพริกผงพริกข้าวคั่วนะน้ำตาลอะไรจิปาถะนะฮะนี่ก็สามารถทำ ง่ายๆแบบบ้านๆได้เลยครับผมนะนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับ